อัปเดตข่าวสารของสาวๆ blackpink นะคะ ตอนนี้ค่ะพวกเธออยู่ที่ New York และก็เมื่อคืนนี้ค่ะประมาณตอนตี 3ไทยได้นะคะ ก็พบว่ามีการเคลื่อนไหวค่ะ สาวๆ blackpink เนี่ยออกจากที่พักโดยมีทีมการ์ดแล้วก็ทีมงานเนาะคอยดูแลพวกเธอนะคะ แถมก็มีบลิงค่ะ ที่ New York นะตามไปต้อนรับทักทายพวกเธอนะคะ กันแบบว่าทั่วหน้าเลยนะ อยู่ที่หน้าโรงแรมที่พักอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ และก็ดูเหมือนว่านะคะลิซ่ากับโรเซ่น่าจะพักอยู่ห้องเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าก็เห็นนะคะเดินออกมาด้วยกันค่ะ ส่วนเจนนี่นะคะออกมาพร้อมกันกับพี่จีซูสงสัยว่าทริปนี้ค่ะจะจัดกันเป็นคู่แบบนี้นะคะ โดยโรเซ่ค่ะแต่งตัวน่ารักนะ เธอก็คุมโทนค่ะเป็นสีน้ำตาล กับดำตลอดเลยนะคะ ส่วนน้องลิซ่าค่ะก็ดูเหมือนว่าจะมีการจัดเป็นกางเกงยีนขาสั้นนะคะ กับเชิ้ตตัวยาวตัวโคร่งแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะ แล้วก็เห็นเมื่อคืนนี้ค่ะก็มีนะคะ ทีมข่าวเนี่ยเขาก็ไปตามสาวๆ blackpink ด้วยเหมือนกัน ก็มีการถามนะคะว่าเอ๊ะตื่นเต้นไหมนะที่จะได้ไปออกรายการ VMA กันใช่ไหมลิซ่าค่ะมีการพยักหน้านะตอบกลับมาด้วยนะคะว่าตื่นเต้นค่ะ เรียกว่าเดี๋ยวนี้นะคะสาวๆ blackpink ค่ะไปที่ไหนก็เป็น star มากๆเลยนะคะ อยู่ที่นู่นค่ะก็มีช่องข่าวอย่าง The Hollywood นะคะ ก็มีการติดตามพวกเธอตลอดค่ะ ส่วนทางด้านเจนนี่ก็วันนี้ก็อวด LS นะคะ ใส่เสื้อเป็นแบบเสื้อเปิดไหล่เนาะโชว์ไหล่หน่อยๆค่ะ แต่ก็ไม่ว่าน้องๆเนาะแต่ละคนค่ะจะเซ็กซี่ขนาดไหนนะ แต่พี่จีซูของเราค่ะ ก็ขอเรียบร้อยเอาไว้ก่อนนะคะ ก็โชว์เรียวขาเบาๆแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เธอก็น่ารักมากๆเลยค่ะเดี๋ยววันนี้ก็มาตามติดกันต่อนะคะ ว่าพวกเธอค่ะจะไปไหนที่ไหนกันบ้างนะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวอะไรใหม่ๆแอดจะมาอัปเดตให้ทราบอีกทีนึงแล้วกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า